เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุม เจ็ดศูนย์หนึ่ง ชั้น เจ็ด สำนักงานอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัชนี กุลยานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล.และนายแพทย์ชวกร เหลี่ยมไพบูลย์ กรรมการผู้จัดการผู้มีอำนาจลงนาม บริษัท มาสเตอร์ โปรเฮลท์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การบริการสาธารณสุข การวิจัยพัฒนานวัตกรรมเครื่องมือแพทย์เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับในการให้บริการประชาชนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง กับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างขึ้น ถือว่าการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ เป็นอีกก้าวสำคัญด้านสาธารณสุขในการพัฒนางานวิจัย นวัตกรรมทางการแพทย์ รวมถึงทักษะบุคลากรทางการแพทย์ของเมืองไทย ในการรับมือกับโรคโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคอื่น ๆ ในปัจจุบันและอนาคตผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัชนี กุลยานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล.กล่าวว่าการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือของทั้งสามฝ่ายในครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนการให้บริการของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร โดยจะดำเนินการผสานทั้งทางด้านวิชาการ การเรียนการสอนพร้อมทั้งพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีและฝึกอบรม เพิ่มเติมความเชี่ยวชาญให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และโรคอื่นๆ เพิ่มประสิทธิภาพการบริบาลผู้ป่วยและการให้บริการทางสาธารณสุข เปิดโอกาสให้มีการทำงานการฝึกงาน และการฝึกอบรมในส่วนงานที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานของแต่ละฝ่าย เตรียมรองรับผู้ป่วยในไทยที่มีแนวโน้มจะมีความป่วยด้วยโรคดังกล่าวมากขึ้น ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างทักษะและความเชี่ยวชาญให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้ว ยังมุ่งเน้นในการสร้างเครือข่ายการบริการสาธารณสุขที่เข้มแข็งและยั่งยืน เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาสาธารณสุขของประเทศ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์กล่าวว่า การพัฒนาและสนับสนุนความร่วมมือระหว่างกันทางด้านการบริการสาธารณสุข ถือเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทุกฝ่ายต่างมีความเชี่ยวชาญต่างกัน มาผสานเป็นองค์ความรู้เดียวกัน เพื่อจุดประสงค์เดียวกันคือรักษาผู้ป่วย และให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และเท่าเทียม ซึ่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารภายใต้การขับเคลื่อนของมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์และสจล.
ได้มีแนวคิดที่จะให้การดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยเทคโนโลยีพร้อมความเชี่ยวชาญของบุคลากรทางการแพทย์ และตั้งเป้าหมายที่จะลดการนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ ด้วยการสร้างนวัตกรรมที่มีมาตรฐาน ใช้ได้จริง ยังนำเทคโนโลยีอัจฉริยะซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ ไอ มาทำการรักษาประเมินอาการให้กับผู้ป่วยกับทีมแพทย์ก่อนเดินทางมาโรงพยาบาล โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ซึ่งที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำได้ เราผลิตเครื่องมือแพทย์ส่งให้กับโรงพยาบาล หน่วยงานทางด้านสาธารณสุขทั่วประเทศ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้าน เช่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐมัลดีฟส์ อาทิเครื่องช่วยหายใจเครื่องจ่ายออกซิเจน ตู้ตรวจเชื้อความดันลบความดันบวก ห้องแยกโรคความดันลบ Negative Pressure Room ล้วนเป็นการศึกษาวิจัยและสร้างขึ้นโดยคณาจารย์นักวิจัยนักศึกษาบุคลากรทางการแพทย์ของสจล.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการวางแผนงานในด้านต่างๆ จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งรวมทั้งการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานระดับมืออาชีพ เพื่อให้พร้อมในการดูแลผู้ป่วยต่อไป นายแพทย์ชวกรเหลี่ยมไพบูลย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทมาสเตอร์โปรเฮลท์ ประเทศไทย จำกัดกล่าวว่าในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเฉพาะทาง หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง และโรคไต มีความยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการสาธารณสุข และวิจัยกลุ่มผู้ป่วยโรคดังกล่าว ด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัยกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล.
เราอยากที่จะสร้างโรงพยาบาลที่ดูแลพี่น้องคนไทยทุกคนจริงๆ เป็นโรงพยาบาลของรัฐ แต่มีเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย มีหมอที่เก่ง และที่สำคัญนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลที่เน้นเรื่องผู้สูงอายุ เพราะจากนี้ไปใครก็รู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว ตรงนี้ตั้งใจมากๆ และโรงพยาบาลแห่งนี้มาจากจิตศรัทธาของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ได้เอง บริจาคให้โรงพยาบาลมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย โรงพยาบาล นั่นคือข้อพิสูจน์ว่าจริงๆแล้ว เราสามารถสร้างโรงพยาบาลที่นอกเหนือจากเป็นผู้นำในการรักษาพยาบาลได้แล้ว ยังสามารถสร้างเครื่องมือแพทย์ครบวงจรได้อีกด้วย ตรงนี้คือแรงบันดาลใจครับ แล้วก็ดีใจมากๆ เราจะเปิดได้ภายในปีนี้ในการดูแลรักษาคนไทยทุกคนครับ
การลงนามในวันนี้นี่เป็นความร่วมมือในด้านใดบ้าง
โอ้วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งเลยครับของโรงพยาบาลกับด้านการแพทย์ เพราะว่าเราร่วมมือกันที่จะสร้างศูนย์โรคหัวใจ เพราะใครก็รู้นะครับโรคหัวใจวันนี้ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด เราร่วมมือกันที่จะสร้างศูนย์หัวใจที่ดูแลครบวงจรให้ได้ ดูแลพี่น้องคนไทยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน เรียกว่าเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารแห่งนี้ครับ
เกี่ยวกับการดูแลประชาชนในโรคต่างๆมีโรคอะไรเป็นพิเศษไหมคะนอกเหนือจากโรคอื่นๆ
จริงๆแล้วโรงพยาบาลต้องดูแลรักษาทุกโรค แต่ว่าการจะเป็นโรงพยาบาลที่ดีได้นั้นควรจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะ เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุครับ แล้วถามแต่ว่าโรคผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง ที่สำคัญมากที่สุดคือโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดโรคความดันโรคสมอง รวมทั้งเรื่องของโรคไตด้วย ตรงนี้เป็นอะไรที่เราตั้งใจที่จะเน้นเรื่องตรงนี้นอกจากนั้นแล้วเราอาศัยความเชี่ยวชาญซึ่งเป็นพื้นฐาน ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รวมทั้งมหาวิทยาลัยอย่าง ซี เอ็ม เค แอล Carnegie Mellon University ประเทศไทย ซึ่งเรามีซุปเปอร์ เอ ไอ คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดเครื่องหนึ่งในอาเซียนเนี่ยนะครับในการสร้างนวัตกรรมการแพทย์อัจฉริยะครบวงจรให้เกิดขึ้นที่นี่ให้ได้ครับ เราจะใช้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ในการตั้งแต่วินิจฉัยโรคนำไปสู่ไปถึงเรื่องของการป้องกันและรักษาโรคโดยเฉพาะโรคที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุและทำให้พี่น้องประชาชน หลายกรณีนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเดินทางเสียค่าใช้จ่ายไปโรงพยาบาลเราสามารถสร้างการแพทย์ทางไกลที่มีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีการแพทย์อัจฉริยะซึ่งเป็นความร่วมมือของพระจอมเกล้าลาดกระบังและที่สำคัญก็คือเทคโนโลยีระดับโลกจาก Carnegie Mellon University ครับจะเกิดขึ้นครั้งแรกที่นี่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารครับ
และทีม
เราได้มีคณะแพทย์ ลาดกระบังก็คือคณะแพทย์ของพระจอมเกล้าลาดกระบังซึ่งถือว่าเป็นทีมหลักซึ่งวันนี้โรงพยาบาลให้บริการไปแล้วนะครับ
อืม
ตอนที่ผมเป็นอธิการบดีเนี่ยเรามีการเปิดโรงพยาบาลเล็กๆในมหาวิทยาลัยซึ่งดูแลพี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้ดูแลเฉพาะบุคลากรหรือนักศึกษาเท่านั้นทีมนี้จะยกไปที่โรงพยาบาลตอนช่วงที่เราทดลองการเปิดให้บริการครับ
เราจะพร้อมเปิดเมื่อไหร่คะ
เราตั้งใจว่าอยากจะเป็นช่วงเดือนตุลานี้ ซึ่งถือเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับในวันพระสมภพวันที่สิบแปดตุลาคมตอนนี้ก็เร่งทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเสร็จลุล่วงได้ดีครับก็จะมีการทดลองการให้บริการในช่วงนั้นครับ ขอบคุณจริงๆครับโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลของคนไทยทุกคนนะครับ เป็นโรงพยาบาลของรัฐ นะครับซึ่งผู้ที่ดำเนินการบริจาคหาทุนก็คือ มูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์ซึ่งผมเองเป็นประธาน เราได้เงินสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้สร้างโรงพยาบาลแห่งนี้แต่โรงพยาบาลเสร็จวันนี้ยังไม่มีเครื่องมือแพทย์นะครับเราต้องการให้ทุกท่านเข้ามาร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ เพื่อที่จะบริจาคให้เครื่องมือแพทย์ในการช่วยดูแลพี่น้องคนไทยทุกคน ตรงนี้แหละครับอยากจะขอเชิญชวนท่านและท่านยังได้ เอาไปหักภาษีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่มีบุญใดดีเท่าบุญที่ให้ชีวิตคนนะครับ โรงพยาบาลแห่งนี้จะดูแลคนไทยทุกคน เป็นโรงพยาบาลของรัฐ เป็นโรงพยาบาลที่สร้างเครื่องมือแพทย์ครบวงจร เป็นโรงพยาบาลของคนไทย โดยคนไทยและเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ คนไทยเราไม่ทิ้งกันนะครับ มาช่วยกันนะครับ